สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามเพจ SMM มวยไทยรายวันนะครับ วันนี้ทัศนะคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย จัดระบบปิดนะครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับของเวทีอ้อมน้อย เจอกับก้องธรณีสอสมหมายครับไอ้เจ้ากิ่งซางเล็กเนี่ยไฟเนี่ยมาซ้อมอยู่ที่ค่าย ดี เอ็น มวยไทยนะครับส่วนเจ้า ก้องธรณีครับก้องธรณีเนี่ยมวยฝีมือครับซ้อมอยู่สอสมหมายนะครับ พูดถึงความหนักแรงนะครับกิ่งซางเล็กเนี่ยได้อาวุธหนัก แล้วก็ได้ต้องบอกว่าได้เปรียบความรุนแรงนะครับความทรหดธาตุมวยกิ่งซางเล็กดูดีกว่า ส่วนไอ้เจ้าก้องธรณีเนี่ยนะครับได้เปรียบรูปร่างนะครับจังหวะฝีมือความรวดเร็วแต่ว่าความหนักเป็นรองส่วนเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยเจ้ากิ่งซางเล็กดูดีกว่านะครับเกมวันนี้เป็นเกมชิงจังหวะฝีมือทีต่อทีนะครับผมดูว่ากิ่งซางเล็กได้ลูกหนักลูกแรงวันนี้ครับจะป้องกันแชมป์เอาชนะก้องธรณีสอสมหมายลงมาได้วันนี้ชอบไปที่เจ้าของเข็มขัดอย่างเจ้ากิ่งซางเล็กครับ
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับมีรายการมวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับช่องสามถ่ายทอดสดเวลาเที่ยง เศษๆนะครับวันนี้ครับเปิดฉากครับคู่แรกครับเป็นการชกกันระหว่างทอมมี่ ทอยอดพุทธหรือว่าทอมมี่เบนซ์พระรามสองครับวันนี้มาเจอกับก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทย คู่นี้นี่ก็ต้องดูตามฟอร์มแล้วนี่ทางก้องฟ้านี่ได้ยืดเส้นยืดสายมากกว่านะครับก็ ทอมมี่ก็หายไปนานพอสมควรครับก็ต้องให้มวยที่เคลื่อนไหวอยู่เสมอนะครับก็คือก้องฟ้าสำหรับคู่ที่สองครับ ฉัตรเพชรสจโต้งปราจีนนะครับวันนี้มาเจอกับเพชรไข่แก้วปอเพชรไข่แก้วหรือว่าเพชรไข่แก้วโกดังแปดลาดกระบังนะครับแม่ชื่อก็ <laughs> ยาวดีครับวันนี้ดูแล้วนี่ผมดูแล้วฉัตรเพชรนี่ชื่อชั้นกระดูกอะไรเนี่ยดีกว่าครับผ่านมวยมาดีกว่าก็ต้องให้ฉัตรเพชรไว้ก่อนครับแล้วก็คู่เอกครับเป็นการชกกันระหว่างกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง พบกับทาง ก้องธรณีสอสมหมายแม่คู่นี้น่าดูจริงๆครับเพราะว่าว่าไปแล้วนี่กิ่งซางเล็กนี่ก็ดังมาตั้งแต่สมัยร้อยกว่าปอนด์นะครับโอ้โหฮอตสุดๆนะครับอาวุธก็รุนแรงนะครับจนกระทั่งตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นแชมป์มวยไทยรุ่นไลท์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็ขึ้นป้องกันแชมป์ด้วยครับเจอกับกิ่งเอ่อ ก้องธรณีคู่นี้ผมว่าสนุกครับก้องธรณีเกี่ยวกับฝีไม้ลายมือใช้ได้เลยทีเดียวแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับความหนักหน่วงหัวใจหัวจิตแล้วเนี่ยผมก็ยังให้ กิ่งซางเล็กครับดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็ให้กิ่งซางเล็กนะครับแล้วก็ ฉัตรเพชรแล้วก็ทางก้องฟ้าครับสามตัวครับลองติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับศึกจ้าวมวยไทยตู้สามถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้า นาที อยู่ในระบบปิดสามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองสารคามวันนี้คัดมาให้แฟนมวยไปพิจารณากันครับ คู่แรกกันเลยครับ มวยรอบม้าบินชอบไปที่ทอมมี่ เบนซ์พระรามสองครบเครื่องกว่าน่าจะเอาชนะก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยไปได้ คู่ที่สองเป็นมวยรอบท็อปวันยังชอบไปที่มวย ฟอร์มโหดมวยฟอร์มสดฉัตรเพชรสจโต้งปราจีนสามฟอร์มหลังน็อกมาเป็นว่าเล่นน่าจะเอาชนะเพชรไข่แก้วโกดังแปดลาดกระบังไปได้ส่วนคู่เอกนำรายการวันนี้เป็นการป้องกันเข็มขัดแชมป์รุ่นไลท์เวทชอบไปที่กิ่งซางเล็กต่อหลักสองมวยเหนียวแน่นเขาในตีดี โหดเหมือนกันน่าจะเอาชนะก้องธรณีสอสมหมายไปได้แบบสนุกดูเดือดสามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองออสสารคามคัดมาให้แฟนมวยได้ไปพิจารณากันครับขอให้ชมมวยให้สนุก ขอให้โชคดีเฮงเฮงเฮงขอรับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆของช่อง เอส เอ็ม เอ็ม Sport